Tommy Poscast สวัสดีครับพวกบผมต้อมจาก Tommy Sloth นะครับ กับ Tommy Poscast อี พี ที่ สิบเก้า แล้วนะครับ หลังจากที่เพลง Heavy Rotation ของไทยเราได้ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เลยหาเพลง Heavy Rotation ในเวอร์ชั่นต่างๆ ได้แก่ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท ย่านอากิฮาบาระ โตเกียว ประเทศญี่ปุ่น เจ เค ที โฟร์ตี้เอท จาการ์ตา อินโดนีเซีย เอส จี โอ โฟร์ตี้เอท โฮจิมินห์ เวียดนาม และ BNK48 กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย เพราะฉะนั้นผมมานำเสนอหาความเหมือนที่แตกต่างของเพลง Heavy Rotation ในแต่ละเวอร์ชั่นต่างๆนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ผมมี สาม หัวข้อหลักที่จะพูดเป็นประเด็นกันนะครับ พร้อมแล้วไปฟังกันได้เลยนะครับ หนึ่ง เพลง ในเพลง Heavy Rotation มีความหมายถึงการเปรียบเทียบเรื่องความรักกับการเปิดเพลงซ้ำๆตามคลื่นวิทยุต่างๆ ที่มักจะมีการเปิดเพลงซ้ำๆวนๆ อยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แบบที่เรียกได้ว่าเจอแต่เพลงเดิมๆเพลงเนี้ย เปิดอยู่นั่นแหละ เปิดทุกๆต้นชั่วโมง เปิดทั้งวันทั้งคืน อย่างนั้นก็ว่าได้นะครับ ส่วนเรื่องภาษาที่ใช้แต่ละเวอร์ชั่นในการแปลงเพลง ก็จะมีความแตกต่างกันไปตามแต่ละวง เช่น เอ เค บี โฟร์ตี้เอท ภาษาญี่ปุ่น เจ เค ที โฟร์ตี้เอท ภาษาอินโดนีเซีย เอส จี โอ โฟร์ตี้เอท ภาษาเวียดนาม และ BNK โฟร์ตี้เอท ภาษาไทยครับ สอง ชุด เพลง Heavy Rotation แต่ละเวอร์ชันจะมีชุดที่แตกต่างกันไป มาดูกันว่าชุดเซมบัสึในแต่ละเวอร์ชันของเพลง Heavy Rotation จะเป็นอย่างไร มาเริ่มที่วงพี่สาวอย่าง เอ เค บี โฟร์ตี้เอท นะครับ ชุดของเขาก็จะคล้ายๆวงดุริยางค์ครึ่งท่อนนะครับ เสื้อสีดำขอบเหลืองนะครับ ส่วนกระโปรงก็จะมีแฉกๆเป็นหลายสีนะครับ ต่อมาเป็นเวอร์ชัน เจ เค ที โฟร์ตี้เอท นะครับ ชุดของเขาก็จะเป็นธีมสีเหลืองนะครับ ลายเส้นสีดำทั้งชุดนะครับ ต่อมาเป็นเวอร์ชัน เอส จี โอ โฟร์ตี้เอท นะครับ ชุดนี้จะคล้ายๆของ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท ที่เป็นคล้ายๆชุดวงดุริยางค์ครึ่งท่อนนะครับ แต่ท่อนแขนและกระโปรงเนี่ยก็จะมีสีส้มและสีเป็นรูปสี่เหลี่ยมวางติดต่อกันนะครับ เหมือนอารมณ์แบบแบบเหมือนหมากรุกนะครับ หมากรุกหมากฮอตอะไรพวกนี้นะครับ และเวอร์ชัน BNK โฟร์ตี้เอท นะครับ ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับชุดเซมบัสึของ BNK โฟร์ตี้เอท นะครับ ผมจะทิ้งปุ่ม ไอ ไว้ด้านบนขวามือแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ชุดของเขาก็จะมีเสื้อคลุมแขนยาวนะครับ แต่ละคนก็จะมีเสื้อที่มีสีที่แตกต่างกันนะครับ คือเอาอะไรก็ไม่รู้มาแปะเยอะแยะนะครับ คล้ายๆ เจ็ดสิบเจ็ด ดินแดนแสนวิเศษ แล้วก็มีการเอาตัวอักษรภาษาอังกฤษมาแปะอยู่บนเสื้อ จะเป็นตัวอักษรแทนชื่อแต่ละคนนะครับ เป็นเหมือนชื่อย่อ อย่างเช่น C ก็จะเป็นเชอปรางเงี้ย แล้วก็มีการแปะเลขบอกลำดับที่เท่าไหร่จากการเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับ ได้แก่น้องเจน อันดับที่หนึ่งจะเป็นเสื้อสีขาวแล้วก็มีหมวกด้วยนะครับ อันดับสองถึงอันดับเจ็ดก็จะเป็นเสื้อสีชมพูเข้ม อันดับแปดถึงสิบเอ็ดนะครับ ก็จะเป็นสีชมพูกลางๆหน่อยนะครับ แล้วก็อันดับที่สิบสองถึงสิบหกเป็นเสื้อสีชมพูอ่อนนะครับ แล้วก็ที่เหลือทั้งหมดที่ไม่ได้ติดเพลงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีฟ้าเข้มครับ ส่วนกระโปรงที่ใช้ก็จะเป็นพลีทที่มีหลาย layer สำหรับกระโปรงของ center เนี่ยจะมีสีม่วงของ BNK48 เป็นองค์ประกอบหลัก และลวดลายของกระโปรงแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปตามลำดับอีกด้วยนะครับ สาม ฉาก เอ็ม วี แต่ละ เอ็ม วี ก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นเวอร์ชัน เอ เค บี สี่สิบแปด ก็จะถ่ายในสตูดิโอเป็นหลักนะครับ ก็หลักๆก็จะมีแค่สองฉากนั่นก็คือฉากเต้นแล้วก็ฉากห้องนอนนะครับ เวอร์ชัน เจ เค ที สี่สิบแปด นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะถ่ายที่โรงเรียน high school เป็นฉากหลักนะครับ ส่วนฉากอื่นๆก็จะมีแค่ห้องนอน ก็เห็นแค่แป๊บเดียวนะครับ แล้วก็เวอร์ชัน เอส จี โอ สี่สิบแปด นะครับ ก็จะคล้ายๆกับ เจ เค ที สี่สิบแปด นะครับ แต่สลับไปที่ฉากเต้นในสตูนะครับ ในส่วนเวอร์ชันส่วนใหญ่ก็จะถ่ายที่สนามหญ้าในโรงเรียนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ และเวอร์ชัน BNK48 นะครับ ก็จะถ่ายฉากเต้นในสตู แล้วก็สลับไปที่ถ่ายในนอกสถานที่ที่เป็นธรรมชาติอย่างที่เขาใหญ่นะครับ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปความเหมือนที่แตกต่างของเพลง Heavy Rotation แต่ละเวอร์ชันนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกับช่อง Tommy Sloth นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับ แล้ววันนี้ Tommy Sloth มี Facebook Fanpage เรียบร้อยนะครับ ไปตามกดไลค์กดแชร์ หรือพูดคุยกันได้นะครับ และเพื่อนๆคนไหนชอบอะไรใน Heavy Rotation เวอร์ชันไหนมากที่สุดนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หรือพอดแคสต์นี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่พอดแคสต์หน้า สวัสดีครับ